เริ่มต้นของเราครับไปดูกันที่ความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่กันก่อนนะครับกับการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่ 3 แล้วนะครับล่าสุดเดินทางถึงที่ UAE แล้วครับ เริ่มต้นกีฬาของเราเย็นวันนี้นะครับมาดูกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันก่อนนะครับเดินทางถึงประเทศ UAE แล้วเป็นที่เรียบร้อยครับเมื่อกลางดึกวันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมานะครับและก็ได้เข้าพักที่โรงแรมดุสิตธานีอาบูดาบีครับโดยเรื่องของบรรยากาศก็เป็นปกติดีนะครับทัพนักกีฬาไทยนะครับหลังจากนอนพักผ่อนจนรุ่งเช้าก็ได้เดินลงมารับประทานอาหารเช้ามื้อแรกนะครับในห้องอาหารของโรงแรมที่พักครับ โดยที่ล่าสุดนะครับกุนซือใหญ่ของทีมอย่างโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือใหญ่นะครับก็ได้มีการเปิดเผยว่าได้วางคิวโปรแกรมฝึกซ้อมในตอนบ่ายวันนี้และก็ได้มีการประสานเรื่องสนามฝึกซ้อมเอาไว้แล้วโดยได้รับแจ้งจากนายพาทิตสุภพงศ์นะครับรองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยว่าสนามที่เจ้าบ้าน UAE จัดไว้ให้นั้นมีปัญหาเรื่องของพื้นสนามนะครับทำให้ในวัน 2 วันนี้ทีมนั้นจะต้องฝึกซ้อมที่สนาม Ahmed Officer Club Hotel นะครับซึ่งเป็น โรงแรมที่เชี่ยวชาญด้านรับนักกีฬาและก็ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยรับใช้นะครับทีมชาติจีนอุซเบกิสถานและก็หมีขาวอย่างรัสเซียมาแล้วอีกด้วยนะครับโดยเจ้าหน้าที่ได้มีการไปตรวจสอบพื้นสนามก็พบว่าพื้นสนามอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับซึ่งดีกว่าสนามก่อนหน้านี้ที่ฝั่งของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นั้นจัดให้มาก โปรแกรมของช้างศึกทีมชาติไทยนะครับในการลงแข่งขันฟุตบอลโลก 2018 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 12 ทีมสุดท้ายนะครับในกลุ่ม B นัดที่ 3 จะพบกับ UAE วันที่ 6 ตุลาคมนี้นะครับจากนั้นจะบุกไปเยือนทีมชาติอิรักนะครับซึ่งจะเตะกันที่สนามเป็นกลางประเทศอิหร่านวันที่ 11 ตุลาคมนี้ต่อไปครับ